สนับสนุนโดย AIS
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นรายการด้วยข่าวดีของรายการเจาะใจครับเราทำรายการเจาะใจกันมาประมาณปีนี้เป็นปีที่ 21 ตลอด 20 ปีที่ผ่านมานั้นมีการนำเสนอแขกรับเชิญหลายท่านหลายกลุ่มมาทั้งเป็นเดี่ยวเป็นคู่เป็นกลุ่มมีทั้งผู้คนที่เป็นยาจกมีทั้งเป็นคนที่เป็นเศรษฐีมีทั้งคนระดับธรรมดารากหญ้าไปจนถึงคนระดับนายกรัฐมนตรี สิ่งที่มีความแตกต่างของแต่ละคนก็คือประสบการณ์ต่างๆที่นำมาเล่ามาแลกเปลี่ยนในรายการเจาะใจแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ การสร้างแรงบันดาลใจแนวความคิดดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเราต่อท่านผู้ชมนะครับวันนี้ได้มีการรวบรวมบุคคลที่อยู่ในรายการเจาะใจตลอด 20 ปีที่ผ่านมาจำนวน 100 ท่านกลายเป็นหนังสือที่ชื่อว่า 100 แรงบันดาลใจเจาะใจ ทศวรรษที่ 3 เป็นหนังสือที่น่าจะเป็นการรวบรวมแนวความคิดคำพูด ของแขกรับเชิญที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอย่างยิ่งถ้าหากสนใจนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติวันที่ 5 ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับก็น่าสนใจมีไว้นำไปอ่านก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับมาถึงเรื่องราวของแขกรับเชิญของเจาะใจในคืนนี้ครับถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามชมการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไต้หวันนะครับประมาณ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะจำกันได้ว่าทีมชาติไทยของเรานั้นเดินทางไปในฐานะแชมป์เก่าไปป้องกันแชมป์และก็แม้ว่าเธอจะสามารถทำได้เพียงที่ 4 ของการแข่งขันนั้นแต่ว่าด้วยความสามารถอันโดดเด่นด้วยความตั้งใจด้วยบุคลิกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นที่ 4 ในการแข่งขันแต่เป็นที่ 1 ในหัวใจของคนทุกคนที่ได้ติดตามชมการแข่งขัน มีบางเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีมวอลเล่ย์บอลหญิงนี้นะครับถ้าหากมองย้อนกลับไปสัก10 กว่าปีที่แล้วทีมนี้ไม่ได้เป็นทีมที่โดดเด่นและมีความเก่งกาจขนาดนี้แต่ใช้เวลาเพียงไม่นานนักทีมวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็กลายเป็นทีมอันดับ 10 ของโลกและอันดับ 3 ของเอเชียวันนี้รายการเจาะใจได้รับเกียรติจากนักวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยทั้งทีมพร้อมกับสตาฟผู้ฝึกสอนรวมทั้งโค้ชที่อยู่เบื้องหลังนะครับวันนี้จะมาเล่าทุกเรื่องราวของทีมวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยพักสักครู่เดียวครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาชมรายการเจาะใจนะครับอย่างที่เรียนไว้แล้วว่าวันนี้เราจะได้คุยถึงความเป็นมาเป็นไปของทีมวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่มีผลงาน น่าประทับใจแม้ว่าหลายคนจะรู้สึกแบบทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจด้วยและก็ทั้ง เสียใจด้วยกับผลงานที่ทำมาแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกอย่างเดียวกันคือประทับใจกับทีมนี้อย่างยิ่งครับขอต้อนรับทุกคนสู่รายการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือโค้ชออสนะครับที่เราคงได้เห็นหน้าตาเคร่งเครียดตอนแข่งขันตอนนี้ก็หน้าตายิ้มแย้มสบายใจถ้าจะถามว่าแมตช์ที่ผ่านมาที่ไต้หวันโค้ชรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ดีใจกับพวกเขาด้วยนะครับที่เขาได้พยายามที่จะแสดงออกถึงสปิริตของการเล่นกีฬา
ครับ ครับ
แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาได้ทำนะครับซึ่งมันส่งผลให้กับ
ครับ
ทราบว่าคนดูหลายคนก็ชื่นชอบนะผมก็ดีใจกัน
โอ้โห ขนลุกเป็นระยะระยะตลอดเวลา
กับพวกเขา ครับผมครับผม
เพราะว่ามันสูสีกันมากโดยเฉพาะ 2แมตช์สุดท้าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะก็
ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้เป็นแชมป์อีกสมัยหนึ่งแต่มันก็ทำให้เรา
ครับ
มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเราได้พยายามกันทำกันนะครับ
อ้าวเราเห็นแต่ในสนามแข่งไม่มีโอกาสได้พูดได้ฟังเสียงตอนนี้ให้แนะนำตัวเริ่มจากกัปตันทีมเลยครับ
ค่ะวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ค่ะ
ครับเป็น generation ที่เท่าไหร่ฮะที่โค้ชมาทำ
อันนี้รุ่นสองครับ
วอลเลย์ รุ่นที่
สองค่ะ
2 นะครับตำแหน่งที่เล่นครับ
ครับ
ตำแหน่งหัวเสาค่ะ
หัวเสา
ตัวตบครับตัวตบ
ค่ะตัวตบหัวเสา
ครับฉายาในวงการบันเทิงครับ
พลอยค่ะ
โอ้โหตอบไม่ต้องคิดเลยอ่ะ คือท่านผู้ชมฮะทีมนี้เนี่ย จะเหนือกว่าทีมชาติอื่นๆตรงที่ว่าเรามีดาราอยู่ในทีมเยอะมาก มีน้องพลอยนะน้องพลอยนะครับ
ค่ะมันมีที่มาที่ไปค่ะ
ที่มาที่ไปเป็นไงครับ
ก็ปลื้มจิตเขาจะหล่อไงคะเขาก็คนอื่น
ปลื้มจิตเป็นใคร
ปลื้มจิตก็เป็นโดมค่ะแล้ว
เป็นโดม
ค่ะ คือเพื่อนน้องๆเขาก็จะเรียกพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อนี่โดมนี่พลอย
ค่ะเสร็จแล้วเป็นสนิทกันค่ะไปไหนก็จะไปมาด้วยกันตลอดอยู่ด้วยกันตลอดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงนั้นโดมกับพลอยก็คบกันค่ะ
ค่ะ
ก็
เราก็เลยคบกันบ้าง
เลยเรียกว่าพลอยเพราะไปด้วยกันตัวติดกันไปไหนมาไหนด้วยกัน
ตัวติดกันเลยได้เป็นพลอย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหน้าเราละไม้หรืออะไรไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ละไม้ปะ
นิดนึง
ไม่ค่ะสวยคนละแบบแน่
โอเคถัดมาครับคุณปลื้มจิตครับ
ปลื้มจิตถิ่นขาวค่ะตำแหน่งบอลเร็วค่ะ
บอลเร็วก็คือเซตปั๊บตบปุ๊บ
ค่ะ
มันจะมีกี่บอลหลายอย่างไหมคนตบยกมือใครที่เป็นตัวตบบ้าง แล้วกัปตันเป็นตัวตบอีกแบบหนึ่ง
ตัวตบหัวเสาค่ะ
หัวเสา
หัวเสาค่ะ
มันจะมี3ตำแหน่งไงคะ
ครับหัวเสาซ้ายขวา
ค่ะแล้วก็บอลเร็วตรงกลาง
ข้างหน้า ข้างหน้าตัวเซตจะเรียกตัวตบหัวเสาข้างหลังก็จะเรียกบีหลัง
ครับ บีหลัง
ตรงกลางจะเรียกบอลเร็ว
นี่ generation ที่
ที่สองครับ
สอง
สอง
ก็อยู่ในรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมาที่ตัวเซตครับ
นุสราต้อมคำค่ะ
ค่ะ ตำแหน่ง
ตำแหน่ง
ตำแหน่งตัวเซตค่ะ
ตัวเซต ครับอะไรอีก
<laughs> นาเดียค่ะนาเดีย
ผมรู้ว่าคุณจะพูดว่าอะไร
ฉายาฉายา
อ้าวท่านผู้ชมดูแบบเป็นธรรมด้วยจิตใจอันเป็นธรรมหน้าตาคล้ายใคร
นาเดียค่ะ
จะต่างจากนาเดียตรงไหน
โอ้โห
หู เป็นคนที่หูสวยมากเขาเลยไม่ให้ใครเห็นนะครับ ต่อไปครับ
อรุมาสิทธิรักษ์ค่ะบอลหัวเสาค่ะ
บอลหัวเสานะครับเป็นคนที่ทำคะแนนอะไรนะโค้ชบอกว่าไงนะฮะ
เป็นคนทำคะแนนสูงสุด ของทีม
เป็นคนทำคะแนนสูงสุดของทีม
ครับ
แล้วก็หลายคนในนี้มี ranking หมายถึงว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในระดับโลก
ครับครับหลายคนครับ
ใช่ไหมฮะเช่นงั้นโค้ชลองไล่เลยไปนะฮะ
ก็อย่างวิรวันเขาก็เคยติดตัวทำคะแนนสูงสุดเหมือนกันปลื้มจิตสมัยตอนที่เขากระโดดเสิร์ฟเนี่ยเขาก็
ครับ
อยู่อันดับ top 10 ของโลกเหมือนกัน
ตอนนี้ไม่กระโดดเสิร์ฟแล้วเหรอ
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
แก่
ครับ
เหนื่อยอุ้ยไม่ใช่
<laughs> เปลี่ยนเทคนิคครับเปลี่ยน
ถามจริงๆไม่ผมกำลังสงสัยว่า
เทคนิค
กระโดดเสิร์ฟกับไม่กระโดดเสิร์ฟทำไมบางคนใช้บางคนไม่ใช้ถามเป็นความรู้
ก็แล้วแต่ความชำนาญของคนแต่คือหน่องเนี่ยเขา เขา ยืนเสิร์ฟอย่างตอนนี้ jump serve floating คือเสิร์ฟอีกวิธีหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็จะส่งผลให้ไปกดดันคู่ต่อสู้คือเสียน้อยหน่อย
อ๋อกระโดดเสิร์ฟมันแรงก็จริงแต่โอกาสพลาดมันก็เยอะ
นะฮะ มันก็มีโอกาสผิดพลาดมีเหมือนกัน
เสี่ยง
มันก็เยอะเราเลยเปลี่ยนวิธีเสิร์ฟ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วจะมีเปลี่ยนกลับไปกระโดดเสิร์ฟอีกไหมฮะ
ก็มีทั้งไปได้ไปไปมามาได้อย่างออนุมาเนี่ยเขาก็เสิร์ฟได้2อย่างตอนนี้ มีทั้งกระโดดเสิร์ฟแบบรุนแรงแบบและกระโดดเสิร์ฟแบบล่อนสายอะไรเงี้ย
แต่ถ้าแต้มสูสีมากหรือต้องการความแน่นอน
ก็ต้องเซฟก็ต้องเซฟ
ก็จะเซฟ
ใช่ครับ
เธอบอกว่าเธอเสิร์ฟได้ดีได้สองอย่างสองประเภทที่เธอเสิร์ฟได้ดี
เสิร์ฟออกกับเสิร์ฟติด
หนึ่ง
เสิร์ฟออกกับเสิร์ฟติดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ หนูเหมือนดาราคนไหนคะดาราทั้งทีมเลยเปล่า
อะไรที่
เหมือนใครนะ มีเสียงเพื่อนแว่วๆเบน
น้องบอก เอาเลยเอาเลย
เบนค่ะเบน
โอปอ
นุชแกล้งน้อง
เอาไม่เป็นโอปอเหรอ อันนี้เราไม่อยากได้แต่เพื่อนยัดเยียดหรือว่าอะไร อายุเท่าไหร่
25ค่ะ
มีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
ไม่จริง
อันนี้เป็นตำแหน่งตบหัวเสานะครับหาแฟนยากหน่อยเพราะว่าตบแรงมากใช่ไหมตบแรงที่สุดใน
ครับ โอ้ยแฟนเยอะนะ
ตบหนักสุดในทีมค่ะ
ทีมเลยใช่ไหม แรงที่สุดในทีมทำไมเราถึงรู้ว่าเขาตบแรงสุดเขาตบใส่เราเหรอ
นู้นค่ะต้องถามคนนู้นค่ะ
อ่ะ
ลิเบโร่เลย
ต่อเลยค่ะลิเบโร่
หนูก็โดนตบใส่เกือบทั้งทีมอะค่ะ
เพราะว่าตอนซ้อมคุณจะต้องรับลูกตบ
ใช่ค่ะ
ต่างๆจึงทำให้
ค่ะ จึงทำให้
ดังหาย
หน้าจะเป็นแบบว่า
<laughs>
ชาไปหมดนะคะเวลาซ้อม
ถ้าจำได้จริงๆเธอจะสวยกว่านี้เยอะนะครับตอนก่อนมาเข้าสู่ทีมชาติไม่ได้เกี่ยวกับอายุใดๆเลยเพราะว่าโดนเพื่อนตบใส่ตลอดเวลาเป็นตำแหน่งที่ต้องรับความรุนแรงตลอดชีวิต ใช่ไหมฮะอันนี้คือตำแหน่งนี้จะขึ้นไปทำข้างหน้าเน็ตไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
รับอย่างเดียว
ครับรับเสิร์ฟกับรับตบ
รับเสิร์ฟกับรับตบทำมากี่ปีแล้วครับทีมชาติไทยครับ
ก็ตั้งแต่ติดทีมชาตินะคะ
กี่ปีแล้วคะ
ก็10 ปีนิดๆค่ะ
เอ็ด
นี่ generation ที่หนึ่ง
ใช่ครับเขาอยู่ตั้งแต่ปี 1997 ปี 2540 ครับ
ครับถ้าย้อนไปนั้นเป็นยุคเริ่มต้นของอะไรนะเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นสำหรับวอลเล่ย์บอลหญิง
เริ่มสร้างทีม ครับเราเริ่มโปรเจกต์ที่จะสร้างเป็นทีมชาตินะฮะเราก็ทำโครงการ 4 ปีก็เริ่มจากยุวชน
ครับ
นะครับตอนนั้นเข้ามาอยู่ก็เป็นยุวชนอายุ 17
ก่อนหน้ารุ่นนี้จะเข้ามาผลงานของวอลเล่ย์บอลหญิงเราเป็นยังไงฮะ
เราก็เป็นแชมป์ซีเกมนะฮะเป็นเจ้าซีเกมมาตลอด
ครับ
ช่วงระยะเวลา 10 ปีแต่ว่าในระดับเอเชียเนี่ยเราก็ยังอยู่อันดับ
ถ้าถึงขั้นเอเชียยังไม่ถึง
อย่างครับเอเชียก็อยู่อันดับ 5 อันดับ 6 อะไรเงี้ยฮะเราก็ยังแพ้อย่างจีนญี่ปุ่นเนี่ยฮะเกาหลีอย่างเงี้ยเราแพ้เขาห่างมากเรายังมีความห่างของฝีมืออยู่มาก
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ไต้หวันเราก็แพ้นะฮะคาซัคสถานนี่เราก็แพ้
ครับ ครับ
ตอนนู้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็เริ่มมาดีขึ้นตอนสมัยยุคพวกพี่ปิมอินทวงศ์อะไรเงี้ยก็เริ่มจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะก่อนหน้าที่จะมีทีมนี้ก็ทีมนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่
ครับ
จะเตรียมไว้อีก4 ปี ที่จะมาเป็นทีมชาติ
ครับชีวิตนักกีฬาทีมชาติยุคนั้นกับยุคนี้ยุคนี้สบายกว่าไหม
ก็สบายกว่าค่ะสบายกว่าตอนนั้น
สบายกว่า สบายกว่าตอนนั้นเพราะว่า
เพราะตอนนั้นซ้อมหนักมากค่ะ
เอาแล้วนี่ซ้อมไม่หนักเหรอคะ
ก็หนักค่ะแต่ตอนนั้นคือแบบ เยอะค่ะพี่ซ้อมกับอาจารย์ออสที่ยะลาแบบว่าสมบูรณ์สมบันมาก
อ่าฮะ
ซ้อมเหมือนทหารนะคะ
เอาเหมือนทหาร
ค่ะ
รู้ใช่ไหมอาจารย์ออสเป็นลูกทหารโตมาในค่ายทหาร
ทราบค่ะ
ทราบเลยใช่ไหมดุไหมอาจารย์
ดุค่ะ
เรื่องอะไรดุมากที่สุด
ก็มีแต่เรื่องซ้อมอะค่ะเขาก็อยากให้ได้ดีค่ะ
เขาก็อยากให้ได้ดีนะครับนี่คือรุ่นแรกถัดไปข้างหลังแนะนำตัวอะไรค่ะ
มาริกากันทองค่ะตัวตีบอลบีหลังค่ะ
บอลบีหลังอ๋อที่ว่าบีหลังคือคนนี้
ค่ะ
ทุกตำแหน่งจะต้องมี2คนใช่ไหม
บางตำแหน่งก็จะมีคนเดียวบางตำแหน่งมี2คน นะครับ
แล้วบอลบีหลังก็คือตีแบบเดียวกันตลอดนี้เหรอฮะ
มันก็จะสลับจริงๆแล้ว ถ้าภาษาของวอลเล่ย์บอลเขาเรียกผู้เล่น universal คือเล่นได้หลากหลาย
ฮะอันนี้หนูเป็นดาราอะไรไหมคะ
นุ่น
นุ่นค่ะนุ่น
อ๋อเนี่ยนุ่น
ผมสวยค่ะ
สวยเหมือน
อ๋อผมสวยแล้วหน้าล่ะหน้า
สวย
ไม่เกี่ยวค่ะ
หน้าก็สวย พูดให้มันครบๆน้องนุ่นถัดไปน้องอะไรคะ
ชมพู่ค่ะ
นี่มันมาก่อนชื่อจริงเลยนะ มันชมพู่มาก่อนเลย
ปียนุชแป้นน้อยค่ะ
อ๋อมันปียนุชสิแต่มันชมพู่ได้ไงอ่ะ
ปียนุชปานประดับ
ไม่งั้นหนูก็ต้องแนะนำว่าอารยาอะไรสักอย่างสิ นะครับแต่หนูเป็นคนคิ้วเข้มมากเลยนะคะ
คนใต้
คนจังหวัดอะไรคะ
นครศรีค่ะ
นครศรีธรรมราชนะคะเล่นในตำแหน่ง
ลิเบโรตัวที่2ค่ะ
ลิเบโร สองก็คือหนึ่งนี่หนึ่งคือคุณวรรณา
ค่ะ
เราเป็นคนที่สอง
ค่ะ
อันนี้รุ่นหลังแล้วใช่ไหมฮะ
นี่ครับรุ่นล่าสุดเนี่ยครับ
นี่รุ่นล่าสุดเลย
ครับครับ
อายุเท่าไหร่คะ
21ค่ะ
21 ปีติดทีมชาติมา
2ปีที่2ค่ะ
ปีที่2นะครับโค้ชจะเป็นผู้คัดเลือกคนใหม่เข้ามาหรือเขามีหน่วยงาน
ก็ช่วยกันฮะช่วยกันทางทีมงานที่นั่งอยู่เนี่ยก็ช่วยกัน
สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือสตาฟโค้ช
ครับ
จะช่วยกันหาด้วย
จะช่วยกันหาเด็กก็มา ปรึกษากันนะฮะ
รุ่นใหม่คนต่อไปครับ จารุณีสุขสวัสดิ์
วณิชยาหลวงทองหลางค่ะตัวตบหัวเสา
ตัวตบหัวเสาเอาต่อสิ ฉายาอะไรยังไง
ไม่มีค่ะ
อ๋อหนูไม่มีเหรอคะ
เขียว
รอให้พี่
เขียวค่ะ
รอให้พี่หนูตั้งให้
คืออะไรนะ
เขียวค่ะ
เจเน็ตเขียวอะไรเงี้ยเหรอ
เวลาเขาซ้อมแล้วปากเปิดเขาจะเขียวอะไรแบบ
เพราะอะไร
เขาเพิ่งเข้ามาค่ะเขาคงยังไม่ชินกับแบบฝึกหนักๆ
น้อง คือร่างกายยังไม่พร้อม
อ๋อนี่คือรุ่นใหม่
ค่ะแล้วเวลาซ้อมปากเขาจะเขียวเหมือนคนเหนื่อยมากเลยค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ